การที่ออกมาด้อยค่านะมาเรียกว่าตำหนิหมิ่นประมาทจริงมั่งไม่จริงมั่งจ้วงจาบคณะสงฆ์ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยที่เขามีเรื่องของศาสนาศิลปวัฒนธรรมไทยๆเนี่ย มันถูก drop ลง
เอ็งไม่ผิดจะต้องกลัวอะไร พระดีไม่ต้องจีวรร้อน จากกรณีทีมบิ๊กเต่าออกปฏิบัติการกวาดลานวัดทั่วประเทศ มีกลุ่มพระและชาวบ้านออกมาต่อต้านบอกไม่เห็นด้วย พร้อมขอร้องให้แก้กฎหมายบางข้อ โดยอ้างว่าตกใจตื่นกลัว บางคนไม่อยากครองผ้าเหลืองอีกต่อไป เพราะหวาดกลัวหวาดผวาไปหมด ถ้าจะจับพระสึกให้แจ้งเจ้าคณะก่อน นี่คือความคิดเห็นของพระที่ยืนอยู่บนหน้าจอ โดยส่วนมากที่ตกเป็นข่าวดัง มักจะเป็นเจ้าคณะใหญ่ๆดังๆทั้งนั้น ถ้าไม่เลวอย่าดิ้น ระวังจะโดนซะเอง โดยพระคนนี้เป็นตัวแทนออกมาร้องนายกร้องบิ๊กเต่า ซึ่งประชาชนเห็นพระตนนี้ออกรายการโทรทัศน์ดังมาแล้ว ถูกประชาชนด่ายับบอกว่าไม่สำรวมเหมือนพระนักเลง ซึ่งถ้าหลายคนจำได้ เคยเห็นพระตนนี้ออกมาถกเถียงกับเปรียญเก้าอย่างแพรรี่ไพวันมาแล้ว ถึงกับอ้าปากค้างกลางรายการ พอชาวเน็ตเห็นข่าวนี้ ท่านอ่วมอรไทยอีกรอบ ดีจริงบริสุทธิ์จริงอย่ากลัว เพราะพระที่ชั่วจะได้หมดไป ขอสนับสนุนทีมตำรวจให้สำรวจลุล่วงโดยเร็ว เขาปูพรมไล่พระทุกวัด ถ้ามึงบริสุทธิ์ใจมึงอย่าร้อนตัว ฝากบิ๊กเต่าตรวจสอบพระที่ยืนอยู่บนหน้าจอก่อนเลย เป็นกำลังใจให้ตำรวจทำดีต่อไปตำรวจทำดีที่สุดแล้ว ไม่เคยเห็นตำรวจคุกคามสงฆ์เลย มีแต่สงฆ์มีข่าวกับสีกา อมเงิน อมหำพระ ฉันบวบ ฉันถั่วดำ ขับรถเมาสุรา เสพยา มีครบเป็นข่าวรายวัน เขาไม่ได้คุกคาม เขาปราบปรามคนชั่ว พระดีๆไม่มีใครไปยุ่งหรอก ที่สึกๆไปส่วนมาก บวชเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นขี้ข้าใคร มีเงินใช้อย่างสบาย ถ้าไม่อยากให้เขาตรวจสอบ รีบสึกด่วนตอนนี้ นี่คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ต เราไม่ได้พูดเอง เหลืออีกเป็นหมื่นความคิดเห็นร้อยละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พระชุดที่ยืนอยู่บนหน้าจอ โดนสังคมสั่งสอนเละตุ้มเป๊ะ เหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นด้วยเท่านั้น นี่คงไม่ต้องถึงบิ๊กเต่า ฟังคนดูก็น่าจะรู้ผลแล้วว่าจะออกมาอย่างไร ยิ่งดิ้นยิ่งรัด ยิ่งออกมาพูดยิ่งโดนด่า ทางที่ดีหุบปาก พวกมารศาสนา พวกบวชแสวงหาผลประโยชน์ พวกไม่ตั้งใจบวช พวกขี้เกียจทำงาน พวกสันหลังยาว พวกโจรในคราบผ้าเหลือง กลุ่มนี้มีเยอะในประเทศไทย ถ้าตำรวจไม่จัดการ ต่อไปพระจะเดินชนกัน เพราะว่าพวกมันชักชวนกันมาเป็นทีม แท็กทีมกันมาบวช พอบวชได้สตุ้งสตังไปแล้ว ก็จะสึก สึกทำชั่วหมดตังกลับมาบวชอีกรอบ ไม่ใช่ชายสามโบสถ์เป็นชายสิบโบสถ์ยี่สิบโบสถ์ก็ได้ แค่โกนหัวห่มเหลือง ใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าตั้งใจศึกษาธรรมะ ตำรวจเขาไม่แตะต้องหรอก เพราะว่าตำรวจส่วนมากก็นับถือศาสนาพุทธ เห็นกลุ่มนี้ออกมาพูดนึกถึงท่านเรวัตขึ้นมาทันทีอยากจะให้อยู่ในยุคของท่านเรวัตจังรับรองว่ามันหยดติ๋งแน่ๆเราชาวพุทธเราไม่ก้าวร้าวไปฟังพวกเขาหน่อยเผื่อพวกเขาจะมีอะไรอยากจะขอร้องบิ๊กเต่า
ทั้งคนนอกศาสนาด้วยนะ เพราะสื่อที่อยู่เป็นนอกศาสนานี่ก็เยอะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ท่านบิ๊กเต่านะท่านพลตำรวจตรี จรุเกียรติปานแก้ว ท่านออกมาพูดเรื่องของการสร้างพระใหญ่ๆเป็นการส่อแววเป็นการทุจริตเป็นการระดมทุนเพื่อทุจริตแล้วก็จะออกกฎหมายตรวจสอบพระทั้งประเทศเอาเลขบัตรประชาชนเลขบัญชีอย่างเนี้ย ทำให้พระสงฆ์ทั้งประเทศประชาประชาชนที่เป็นชาวพุทธทั้งประเทศหรือนอกศาสนานะนอกศาสนาก็มีหน้าที่เห็นใจศาสนาพุทธว่ากำลังถูกโจมตีณเวลาเนี้ยมันทำให้มีการหวาดกลัวนะมีความหวาดกลัวและหวาดระแวงเพราะตอนนี้ตอนนี้นะหลายๆพื้นที่มีตำรวจ ตั้งศูนย์ร้องเรียนเกี่ยวกับพระสงฆ์ มีศูนย์ตั้งศูนย์ร้องเรียนทั่วประเทศเวลานี้หลายจุดแล้วที่เขารายงานมาที่อาจารย์สันติฐานิสโรวันนี้อาตมาก็ไปเป็นตัวแทนพระนะตรงนี้นะแล้วก็หลายที่เลยที่ร้องเรียนมาให้อาจารย์สันติฐานิสโรเนี่ยมาช่วยพูดทีขอความเมตตาตำรวจผู้หลักผู้ใหญ่รัฐบาลนะไอ้กฎหมายตรงเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้วยังไงไม่ถูกรัฐธรรมนูญก็ไม่มีพรบสงฆ์ก็ไม่มีมันเป็นการละเมิดด้วยอย่างเนี้ยเพราะนั้นตำรวจทำอย่างนี้ก็เท่าตำรวจทำผิดกฎหมายซะเองทำให้เกิดความหวาดกลัวและหวาดระแวงพุทธศาสนิกชนทั้งพระสงฆ์องค์เณรทั้งประเทศหลายที่หลายหลายวัดอยากจะสึกอยากจะอยู่อยู่ไม่ได้แล้วร้องห่มไห้เอาใจเย็นใจเย็นเราบอกใจเย็นเดี๋ยวจะมาค่อยๆคุยกับท่านตำรวจเขาขอความเมตตาความเห็นใจให้กับพระสงฆ์เราซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพียงเล็กเล็กน้อยแค่เปอร์เซ็นต์เดียวมันไม่ได้มากเลยเพราะนั้นการที่ตำรวจท่านบิ๊กเต่าหรืออาจจะมีใครก็ตามตั้งแง่ตั้งมุมกับพระสงฆ์อันนี้นะบอกเลยว่าเป็นการทำลายเศรษฐกิจทำลายการท่องเที่ยวประเทศไทยโดยตรงนั้นอยากให้โยมที่เป็นชาวพุทธได้พิจารณาเรื่องราวละเอียดเหล่านี้ด้วยและใครที่ถูกตำรวจตรวจสอบไปแล้วนะฝากไว้นะใครก็ตามพระสงฆ์องค์ใด ที่ถูกตำรวจตรวจสอบไปแล้วขอย้ำให้ไปปิดบัญชีเบิกเงินมาหมดแล้วปิดบัญชีแล้วไปเปิดใหม่อันนี้เราก็ได้ดำเนินการที่ตำรวจทำงานตำรวจแห่งชาติแล้วแล้วไปที่ทำเนียบรัฐบาลก็ไปขอเรื่องนี้ขอความเมตตาและข้าราชการรัฐมนตรีรัฐบาลนะแล้วก็ หน่วยงานหลายที่มีความเกี่ยวข้องก็ความเมขอความเมตตาความกรุณาต่อพระสงฆ์ด้วยตอนนี้ก็อยู่กลางพรรษาด้วยอามาก็ฝากไว้เรื่องของพระสงฆ์ตอนนี้สื่อต่างๆที่มาโจมตีพระมีทั้งคนที่ไม่ใช่ชาวพุทธก็เยอะเป็นชาวพุทธก็ไม่เข้าใจจะขายสื่อขายข่าวอย่างเดียวก็ขอความเห็นใจเมตตาเพราะฉะนั้นสื่อที่โจมตีศาสนาพุทธพระไม่ดีก็ทำลายพ่อแม่ตัวเองทำลายครอบครัวตัวเองทำลายการท่องเที่ยวตัวเองทำลายศิลปวัฒนธรรมของตัวเองนั้นก็ฝากไว้สำหรับวันนี้ที่มาที่กองปราบปรามนะ
ครับ เดี๋ยวขอเชิญเชิญท่านต่อไปครับ อ่าอาตมาภาพก็ขอเสริมเติมเติมเต็มนะนิดหน่อยนะ การที่ ตำรวจนะ อ่า
เพราะฉะนั้นเอางี้ถ้าใครมีเรื่องที่จะต้องหารือผมว่าไปคุยกันข้างในดีกว่า
ก็เออก็ การที่
อ๋อครับได้ได้ครับเดี๋ยว
ตำรวจจะทำแบบอะไรแบบ เขาเรียกว่าตำรวจไม่รู้จักพระธรรมวินัยเนี่ย มันไม่ถูกต้อง
ไป
เออต้องปรึกษาผู้ที่รู้พระธรรมวินัย
เอาไง เอาไง
นะ
เอาไปงั้นเราไป
ต้องปรึก
เอาไปไปเอาไปงั้นเราไปตามเขาไม่เป็นไร
ไม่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 ได้ไม่ได้เขาได้แค่สี่คน อาจารย์นิรันดร์ ไม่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 เป็นไร
อ่า
นี่ว่า
ลักษณะแบบนี้คือการกระทำย่ำยีจิตใจของชาวพุทธนะซึ่งจริงๆพระเถระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยที่ว่า ผิดเนี่ยมันเป็นความผิด พระเรานี่สามแสนกว่ารูปนะพระเรานี่สามแสนกว่ารูป ทำผิดแค่ห้าสิบคนอ่ะห้าสิบรูปเนี่ย อาตมาบอกว่ามันน้อยนิด พุทธแท้แล้วศึกษาพุทธประวัติประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่นมนานสมัยพุทธกาลแล้ว ก็เอาพระธรรมวินัยไปกำกับนะเอาพระธรรมวินัยไปกำกับ ก็เอาพระธรรมวินัย ไปจัดการกับเขาไม่ใช่เอาจดหมายไป แต่ถ้าเรื่องคดีความอ่าถ้าเขาไปลักทรงไปซักทรัพย์อันนั้นก็เรื่องของตำรวจนะอันนี้เป็นความผิดของสงฆ์วินัยของสงฆ์ก็ต้องแก้ให้ถูกจุดเกาให้ถูกที่นะเกาให้ถูกที่และปัญหามันก็จะไม่เกิดไม่ใช่ ปลาเน่าตัวเดียวเนี่ยจะทำลายปลาหมดทั้งคลองเลยมันใช้ไม่ได้นะคุณตำรวจและสิ่งที่ อาตมามีคำถามมาจากหลายฝ่ายให้อาตมามาเป็นตัวแทนนะเขาถามว่า ข่าวกระแสเนี่ยดังมาก เกี่ยวกับ ตำรวจเนี่ยนะ จะไปตรวจจับเนี่ย พระ นะที่หนีคดีมาบวชนะมีข่าวมาขนาดนะหนีคดีมาบวชนะ เป็นโจรหนีคดีมาบวชบ้างไม่ว่าจะคดียาบงยาบ้าอะไรเรียกว่าอาชญากรรมนั่นเองนะ เออปล่อยข่าวไปดังมากแรงมาก อาตมาขอถามกับกรมตำรวจหน่อยนะ แล้วขอเป็นตัวแทนถาม คนทั้งประเทศนะ เป็นตัวแทนถามคนทั้งประเทศเออบอกเออบอกถามตำรวจแทนคนทั้งประเทศว่าการที่ออกสื่อแล้วดังไปขนาดนั้นน่ะ ลองพิจารณาด้วยสติและปัญญาด้วยความแยบคายหน่อยที่ว่า ถ้าเป็นโจรจริงอ่ะโจรตัวจริงอ่ะนะ อาตมาเขาบอกโจรตัวจริงอ่ะมันจะเป็นพระอยู่ให้พวกท่านไปนอนจับเหรอ เออทีนี้อาตมาก็มีคำถามต่อไปอีกว่า แล้วที่เป็นข่าวที่ถูกจับมาล่ะ มันเป็นตำ โจรที่ถูกจ้างมาหรือเปล่า อ่าเป็นโจรมืออาชีพหรือเป็นโจร เออ เออ มันรู้มันมีอะไรที่สลับซับซ้อนลึกๆนะมันมีอะไรสลับซับซ้อนลึกๆอันนี้ต้องให้ความกระจ่างแจ้งจะออกข่าวออกอะไรไปเนี่ยก็ต้องมองถึง ผลกระทบที่มันจะกระทบต่อ ภาพรวมของประเทศ ภาพรวมของประเทศไทยเรานะอันเนี้ย คนก็มองว่าเอ้ยตำรวจ ก็ต้องมีความรู้ทำไมมาทำอย่างนี้มันยังไงมันมีอะไร เบื้องหน้าเบื้องหลังตำรวจตกเป็นเครื่องมือของลัทธิที่เขาวางแผนกันมาหรือเปล่าอย่าลืมว่ามันวางหมากวางเกมกันมาหลายชั้นซึ่งเมื่อประมาณสองปีก่อนอาตมาก็ได้ยินข่าวมานะจากภาคใต้ซึ่งอาตมาก็อยู่ภาคใต้นะ อาตมาก็ไม่เชื่อหรอกตอนแรกมีการบวชพระเนี่ย ประมาณ สองพันเก้าร้อย รูป นะเอาพวกขี้เหล้าขี้กาวมายาขี้ยาเนี่ยมาบวช เพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างนะเป็นกระบวนการนะจากคนต่างศาสนา วันดีคืนดีท่านก็จะเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ทำแบบ แผงๆตั้งวงดื่มเหล้ากินเบียร์มั่งเนี่ย เข้ารีสอร์ทพาผู้หญิงมั่ง อาตมานี่บวชพระมาสิบเก้าปียี่สิบ จะเข้าพรรษายี่สิบกว่าปีนี้แหละ อาตมาจะบอกนะถ้าพระที่ ทำผิดเรื่องสีกงสีกาอะไรประเภทเนี้ยนะ เขา จะไปให้มันเป็นสื่อเหรอ เออเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอกเออ แต่ทีเนี้ย ทำไมเราถึงคิดกันไม่เป็นเลยเหรออาตมาถามเนี่ยที่มีมีโอกาสได้มาพูดเนี่ยก็คือว่า เออศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นศาสนาที่สอนให้ ให้คนมีสติและมีปัญญานะอ่าให้รู้จักคิดกระจกมีหก ด้านนะมองให้ครบทั้งหกด้านเหรียญมีสามด้านมองให้ครบทั้งทั้งสามด้านแล้วเราจะวิเคราะห์ออกข้อดีข้อเสียแล้วการที่ออกไปเนี่ยมองมุมเดียวเนี่ย เอ่อออกข่าวไปโดยการที่ว่าไปทำอย่างเงี้ย มันทำลายจิตใจของชาวพุทธทั้งประเทศ มันทำลายจิตใจชาวพุทธทั้งประเทศเลย นี่เป็นสิ่งที่สมควรที่จะต้องแก้ไข นะ และพรบสงฆ์ทั้งสามฉบับเนี่ยอาตมามองดูแล้วนะ มันก็เป็นการทำลายสงฆ์ แต่คนมองไม่ออกวันนี้มีโอกาสได้พูดก็จะพูด นะ ระบบข้าราชการห่มเหลืองเนี่ยระบบ เจ้าพนักงานข้าราชการห่มเหลืองเนี่ยคือมันเป็นระบบที่ทำลายคณะสงฆ์อยู่แล้ว ถ้าท่านใดถ้าคิดที่จะ แก้ให้ถูกจุดเกาให้ถูกที่ ก็ต้องแก้ตรงจุดนั้นยกเลิกพรบสงฆ์ออกไปให้หมดแล้วก็ยกเลิก ตำแหน่งเจ้าพนักงานข้าราชการห่มเหลืองออกไปให้หมดให้พระภิกษุสงฆ์เราเนี่ยกลับไปสู่ระบบดั้งเดิมก่อนพศสองห้าศูนย์ห้าพระอริยะเต็มบ้านเต็มเมืองเอ่อไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นใช่ไหม เอ่อพอหลังพอมีพรบสงฆ์เกิดขึ้นมาสองห้าศูนย์ห้า พระอริยะบุคคลหายไปหมด เอ่อ มีข้าราชการห่มเหลืองขึ้นมาแทน และทำไม ตำรวจที่อ้างว่าทำเพื่อพระพุทธศาสนา กวาดลานวัด อาตมาถามหน่อยว่ามันกวาดลานวัดตรงไหนวะเนี่ย <laughs> อาตมาก็ข้องใจ ถ้ากวาดลานลานวัดจริงๆมันต้องไปเอาพระธรรมวินัยมากำหนดบีบให้พระสงฆ์เน้นพระธรรมวินัยอย่างเดียวอ่า เน้นพระธรรมวินัยอย่างอีกกรณีหนึ่งตัวนี้อาตมาเนี่ย ไปเก็บข้อมูลมาพอสมควร วัดต่างๆที่อยู่ในที่เจริญอ่ะ สมควรที่จะ สิ่งที่พระเจ้าพระพุทธเจ้าของเราบัญญัติห้ามนักห้ามหนาคืออะไร ห้ามบันเดาะ ห้ามไอ้พวกกระเทยนี่มาบวช บิณฑบาตเฮ้ยโยม
สารแนนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา